สวัสดีค่ะสายบุญนะคะ วันนี้ chaingmai แล้วจ้าจะมาดูกันนะคะ ว่าจะได้ไปไหว้พระกี่วัดดีก่อนอื่นนะคะ
ดี
ตื่นเช้ามาอย่างแรกของบ้านเราก็คือต้องไปกาดประตู chaingmai ค่ะ ของทานเยอะมากนะคะอย่างแรกนะคะ
คะ
แม่ก็ต้องไปยืนต่อคิวร้านแคบหมูแม่จันพร้อมนะคะมา
คะ
chaingmai แล้วไม่ได้มาชิมแคบหมูร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะจ้าจะบอกเลย
สดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ ว้าว อร่อย
อ้อยอ้อยอ้อยสงสัยจะอร่อยจริงนะเนี่ยดูหน้าตาสิเวอร์วางเกินไป
เรื่องอ้วนค่อยว่ากันเนาะ
จ้าแม่จ้าแม่จ้า
แคบหมูมา chaingmai ต้องมากินให้ได้นะจ๊ะ
ร้านแคบหมูแม่จันพร้อมนะคะ บอกอีกรอบอีกรอบอย่าพลาดกันละอาต้องเติมพลังกันและก็มาร้านประจำนะคะโจ๊กหมูประตู
ร้านนี้ค่ะ
chaingmai ค่ะเกาเหลาเลือดหมูเขาคือดีมากเขียวนั้นก็คือจิงจูฉ่ายนะคะ
สี
เป็นผักที่มีประโยชน์มากมายเลยไปหาเองนะคะ ประโยชน์อะไรบ้างโจ๊กหมูไข่ออนเซ็นนะคะเด้งดึงๆเลย
บ้าง
อร่อยที่สุดในโลก
อ่ะ
แม่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ขออนุญาตรับประทานก่อนนะคะ เติมพลังงานค่ะ ก่อนจะเดินขึ้นดอยสุเทพกันนะคะ วันนี้ target ที่สองของเราค่ะ ร้านโจ๊กหมูร้านนี้นะคะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่กาดประตู chaingmai นะคะ ตั้งหมุดหาง่ายมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆนะ อยากให้เพื่อนๆมาลองค่ะ
อ้าวทานเสร็จนะคะ วัดแรกนะคะ ที่แม่จะพาไปวันนี้ วัดโลกโมลี ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาสักการะไหว้พระนะคะ วัดแรกของเราในทริปนี้ก็คือวัดโรกะโมรี หวังว่าอ่านถูกนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ภายในวัดนะคะร่มรื่นมาก เป็นวัดเก่าแก่นะคะหนึ่งวัดอยู่ในตัวเมือง chaingmai ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปไหว้กันค่ะ
มาค่ะที่กล้องแพลนมาตอนนี้ก็คืออุโบสถนะคะสร้างด้วยไม้เก่าแก่นะคะ
อุโบสถคะ
แม่ไม่แน่ใจนะคะ ไม้อะไรเขาใช้ไม้อะไรก่อสร้าง แต่สวยงามมากเลยค่ะ ภายในด้านในตกแต่งด้วยไม้นะคะ
ด้านใน
แกะสลักเป็นรูปพระต่างๆนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าพระเป็นพระชื่ออะไรกันนะคะ ไม่กล้าพูดมากค่ะเดี๋ยวผิด แต่แม่แอบไปเห็นพระแก้วสีแดง ไม่แน่ใจว่าเป็นพระแก้วมรกตหรือเปล่า
เพื่อนๆไหนใครรู้บอกหน่อยนะ
ส่วนพระพุทธรูปองค์อื่นๆนะคะ ดูท่าทางจะเก่าแก่ น่าจะเป็นของสมัยโบราณ กษัตริย์โบราณเก่าแก่นะคะ จะแอบมาบอกว่าเขาว่ามีความรู้สึกว่าเราอะโชคดีมากเลย ได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะบูชา พระพุทธรูปเก่าแก่ในสมัยหนึ่ง หันไปเจอหลวงปู่ทวดนะคะ ก็ได้สักการะบูชาหลวงปู่ทวดด้วยดีใจมาก จากนั้นพวกเราก็กราบไหว้พระประธานขอพรก่อนกลับนะคะ ก่อนกลับก็จะถ่ายวิดีโอคลิปให้ดูรอบๆนะคะ ว่าในอุโบสถหลังนี้มีประติมากรรมสวยมากเลยค่ะ เช่นงานไม้แกะสลักนะคะ ประตูหน้าต่างนะคะ
ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านในอุโบสถอุโบสถแรกนะคะทำสวยงามมาก
ที่กำลังถ่ายนี่ก็คือเพดานนะคะ สวยงามมากเลย อยากรู้จริงๆว่าช่างเขาขึ้นไปทำยังไงอะสวยมาก เห็นลายต้นเสาไหมสวยจริงๆเลยค่ะ งานฝีมืองานมือทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยก็แอบสงสัยจริงๆนะเนี่ยว่าเขาขึ้นไปทำกันยังไงอ๋อต้องปีนขึ้นไปทำหรือว่าทำจากข้างล่างเราขึ้นไปแปะข้างบนอะไรอย่างนี้ แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือสวยงามจริงนะ
อันนี้จะเป็นเจดีย์เก่าแก่นะคะ อยู่ด้านหลัง สวยมาก อากาศดีนกตอนเช้าตื่นกันแล้วนะ จิบจับจิบจ้าเพื่อนๆตื่นกันหรือยัง
จากในอุโบสถนะคะ ด้านหลังก็เป็นพระธาตุเจดีย์เก่าแก่นะคะ ดูจากดูจากรูปร่างความเก่าแก่ของพระธาตุเจดีย์องค์นี้น่าจะ
จาก
สองร้อย ปีบวกบวกอันนี้เดานะคะพูดเสร็จแล้วก็ขอร่วมจารึกชื่อนะคะ ร่วมทำบุญนะคะพาห่มพระธาตุกันหน่อยจ้า ก็ทำบุญตามศรัทธาเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนได้มีโอกาสขึ้นมาเที่ยว
เห็นยัง
chaingmai ก็อย่าลืมแวะวัดต่างๆนะคะ วัดที่ chaingmai มีเยอะมากแค่ในเมืองนะคะ เยอะมากจริงๆ ไปกันไม่ครบเลยเราชาวพุทธนะคะ
พวก
ก็ทำบุญขอพรนะคะ ให้จิตใจดี คิดดีทำดีนะคะ สิ่งดีๆก็จะตอบผลให้ผลตอบแทนกับตัวเราและพวกเรานะคะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้พรสมหวังกันนะเพื่อนๆสำหรับปีนี้นะคะ ปีกระต่าย
เก็บภาพให้เพื่อนๆชมนะคะ ใครมีโอกาสได้มา chaingmai นะคะสำหรับสายบุญนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก วัดเยอะมากบอกเลยว่าภายในหนึ่งวันนี้นะคะ ไปไปไม่ครบนะคะ ไปนะคะ ไม่ครบวัดแน่นอนค่ะ อย่างน้อยก็สามวันขึ้นมานะคะ เฉพาะในเมืองนะคะ วัดเยอะมากจริงๆ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสขึ้นมานะคะ chaingmai ค่ะ เมืองน่าเที่ยวนะ วัดก็สวยค่ะ ส่วนครอบครัวเรานะคะ เป็นคนกรุงเทพค่ะกำลังจะย้ายมาอยู่ chaingmai กันดีใจมาก เพราะว่าแบบว่าช่วงอากาศดีก็ดีมันยังมีอากาศหนาวอะไรอย่างนี้ แต่เรื่องหมอกควันค่อยว่ากันเนาะอดทนเอาช่วงแบบว่าประมาณ สองสาม เดือนมั้งควันเยอะหน่อยแต่ก็สู้ค่ะ
ชอบอะไรใน chaingmai หนึ่งสถานที่เที่ยวนะคะ วัดแล้วก็อาหารการกินนะคะคล้ายๆกรุงเทพเลย แต่รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่อย่างเงี้ยแม่ก็เลย in love สถานที่ที่สองนะคะ
ส
วันนี้แม่มาดอยสุเทพนะคะแล้วดอยสุเทพชอบมากสวยมากอากาศดีมากเห็นร้อนๆอย่างนี้ไม่ร้อนนะคะแอบเคยขอพรว่าถ้าข้าน้อยได้ย้ายมาอยู่
อีกแล้วอีก ก็
chaingmai นะคะ ก็จะไปซื้อผ้ามาห่มพระธาตุนะคะ แล้วพรก็สมหวังอะไรอย่างนี้ ก็เลยซื้อผ้าห่มพระธาตุให้นะคะ รู้สึกว่ามีความแบบ อิ่มเอมบุญมากวันนี้บอกเลย ได้ย้ายมาอยู่ chaingmai แล้ว ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามขึ้นมาทุกปีนะคะสำหรับใครที่อยากทำนะคะ
คะ
ซื้อจากร้านด้านล่างก็ได้นะคะ หรือว่าขึ้นมาซื้อด้านบนได้ค่ะ เขามีบริการดีมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็เขียนชื่อตัวเราชื่อลูกชาย แล้วก็ชื่อบุพการีที่ล่วงลับไปแล้วนะ สาธุสาธุค่ะ เฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยล่ะ